ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรไงเมื่องานนี้ต้องทุ่มให้สุดตัว ผีซีเรียสแผนดึงแอนเดอร์สันเติมการครั้งนี้จะได้หรือไม่ได้ยังไม่รู้ เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเดวิดเออร์สตีนนะผมนักข่าวชื่อดัง เปิดเผยบอกว่าแมนยูมีความสนใจในตัวของเอริชแอนเดอร์สันกองกลางนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างจริงจัง แม้ว่าเจ้าป่ามีความชัดเจนว่าจะไม่มีแผนในการขายนักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ แต่ก็ไม่สามารถจะยุติความสนใจจากสโมสรอื่นๆ โดยที่ปีศาจแดงเองนั้นเป็นหนึ่งในทีมที่สนใจอย่างชัดเจน โดยฟอเรสต์ทราบดีนะว่าแมนยูนั้นมีความสนใจในการที่จะนำตัวแอนเดอร์สันไปเป็นหนึ่งในการเสริมกองกลางเกมรับของสโมสร อย่างไรก็ตามหากเกิดการย้ายสังกัดต้องเป็นค่าตัวอยู่ที่ฟอเรสต์พิจารณาแล้วว่าดีพอในการที่แยกทางกับแข้งไว้สามปีรายนี้ โดยสัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2029 และก็รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณราว 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งเขาก็กำลังมีความสุขกับการสร้างผลงานในซิตี้กราวและก็เพิ่งซื้อบ้านในเมืองในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ก็เป็นว่างานนี้เดี๋ยวได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะฮะ อนาคตแอนเดอร์สันกับทางของทางฝั่งแมนยูนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรไงแมนยูกำลังมองหาผู้เล่นมาเตต้านะ โดยตัวแทนของแมนยูเองนั้นกำลังติดตามสถานการณ์ของ เชนฟิลิปมาเตต้าอย่างใกล้ชิด โดยตั้งเป้าที่จะดึงตัวกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้มาเสริมทีมตามที่โรเบนอาโมริมเสนอมา โดยปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้เกิดการย้ายทีมในครั้งนี้ก็คือสถานการณ์สัญญาของชอนฟิลิปมาเตต้าซึ่งเขาเองนั้นเหลือสัญญากับพาเลซอีกเพียงแค่ 18 เดือนเท่านั้น โดยมีการรายงานข่าวบอกว่ามาเตต้าไม่รีบร้อนที่จะต่อสัญญาทำให้เกิดกระแสข่าวลือว่าเขาเองนั้นกำลังมองหาการย้ายทีมไปยังสโมสรที่ใหญ่กว่า เพื่อที่จะพัฒนาอาชีพการค้าแข้งสถานการณ์เช่นนี้บีบให้กับคริสตัลพาเลซเองนั้นต้องตัดสินใจ มาเตต้าคือเป้าหมายของแมนยู โดยหากว่านักเตะชาวฝรั่งเศสยืนหยัดจะสู้ต่อไป ช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นหนึ่งในโอกาสสุดท้ายของพาเลซที่จะขายเขาและก็รับค่าตัวที่สมเหตุสมผล โดยความสนใจของแมนยูในตัวของมาเตต้านั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ สื่ออังกฤษรายงานซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้ติดต่อกับตัวแทนของกองหน้าวัย 28 ปีรายนี้แล้ว ซึ่งแมนยูก็ถือว่ามาเตต้าเนี่ยเป็นการเสริมทัพเพื่อที่จะนำประสบการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพนะฮะมาสู่แนวรุก โดยในขณะเดียวกันก็ช่วยลดความกดดันต่อกองหน้าดาวรุ่งในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยมาเตต้าถูกมองว่าเป็นผู้เล่นแนวหน้าที่เหมาะสมจริงๆ และแม้ว่าจะไม่น่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคม แต่ว่าสถานการณ์สัญญาปัจจุบันของเขานั้นทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2026 นะ โดยตามการรายงานข่าวของ Crack Offside จากคณะของคริสตัลพาเลซยอมรับเลยนะว่ามาเตต้าจะไม่ต่อสัญญากับเขา ดังนั้นพวกเขาจึงจะปล่อยออกไปด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์โดยความปรารถนาที่จะก้าวหน้าในอาชีพการงานเป็นแรงผลักดันตัวหลักที่ทำให้มาเตต้านั้นปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางฝั่งคริสตัลพาเลซในครั้งนี้โดยแมนยูเองก็กำลังค่อยๆพัฒนาโครงการนี้ ให้มั่นคงขึ้นกับทางด้านของบริเวณอาบริมซึ่งก็ดึงดูดสุดใจนะฮะกับมาเตต้าอย่างมากเลยนะโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็นิวคาสเซิลเองนั้น ก็แสดงความสนใจในตัวของเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยการดึงกองหน้าที่มีความสามารถในการทำประตูและก็รูปร่างอย่างมาเตต้าเนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญสำหรับแมนยูในการต่อสู้ระดับสูงพร้อมด้วยความเป็นไปได้ในการที่จะกลับไปแข่งขันในระดับยุโรปนะฮะในฤดูกาล 2026 ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ถ้าได้มางานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงวาดฝันไว้สวยหรูอามาริมคัดมาให้แล้วเผยริช7แข้งเป้าหมายที่แมนยูต้องวางแผนล่าตัวและมีเล็งต่างแดนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยรูเบนอามาริมกุนซือเลือดฝอยทองคัดมาให้แล้วนะฮะและก็ได้เผยลิสต์7แข้งเป้าหมายที่แมนยูวางแผนในการล่าตัวมีเล็งต่างแดนเพิ่มเติมไว้ซึ่งรูเบนอามาริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสได้คัดมาให้เปิดเผยรายชื่อแข้ง7เป้าหมายที่ปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนในการที่จะล่าตัวในการเสริมทัพช่วงต้นปีและก็ซัมเมอร์หน้าในครั้งนี้เอาไว้แล้วโดยที่มีเล็งต่างแดนในโผในครั้งนี้ติดมาด้วยซึ่งทาง ESPN สื่อดังของแดนผู้ดีระบุเลยนะว่ายอดทีมแห่งชินโอแทฟฟอร์ดริดรายชื่อ7กองกลางที่เล็งมาเสริมทัพโดยรายแรกก็คือคาร์ลอสบาเรบากองกลางของไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียนเอริชแอนเดอร์สันกองกลางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์อดัมวอตันกองกลางของอินซิบังอาจคริสตัลพาเลซนอกจากนี้ยังมีจูอัลสโกเมสและก็อันเดรส2กองกลางเจ้าป่าวูฟตันวันเดอร์รวมถึงคอนเนอร์การ์เกอร์ของตรามี อาร์เตโกมาดริดและก็อันเจโรสติลเลอร์กองกลางม้าขาวสตุตการ์ดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีเรียกว่างานนี้โละกองกลางออกใหม่หมดเลยก็ว่าได้นะฮะจะเอาเขาเหล่านี้มาเสียบแทนเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันในแผนระบบบ้าๆของอาโมริม เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบราเมนบอกว่านึกว่าฝันไปได้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมาชมฝีไม้ลายมือของเขาเมื่อเซนเนอร์บราเมนนายทวารของฝั่งแมนยูยอมรับได้ว่าดีใจสุดขีดจนแทบจะหลุดไปนอกโลกเมื่อได้รับคำชื่นชมจากผลงานจากตำนานผู้จัดการทีมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันพร้อมกับปลุกเร้าให้พัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องยังชายคาโอแทฟฟอร์ดโดยราเมนเพิ่งจะย้ายจากรอยัลอันเวิร์ฟมาเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์โดยโดดเด่นในเรื่องของความเยือกเย็นสุขุมจนสามารถเบียดเป็นมือหนึ่งของทัพปีศาจแดงได้นั่นทำให้เฟอร์กี้ชื่นชมมือกาวในวัย 23 ปีรายนี้ผ่านการสัมภาษณ์ Red Day RTV ถึงทางด้านของฝั่งคุณสมบัติยอดเยี่ยมเล่นเอาตัวเขานั้นลอยขึ้นฟ้าเลยนะใช่แล้วผมอ่านบทเจอบทสัมภาษณ์จากที่ไหนสักแห่งหนึ่งพูดตามตรงนะตอนแรกก็แทบจะไม่อยากจะเชื่อสายตาการเปิดปากผ่านทางด้านของฝั่ง MUTV แกเป็นบุคลากรที่โด่งดังมากโดยเฉพาะกับสโมสรแห่งนี้เราก็เคยค่อนข้างที่จะประหลาดใจเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพูดตามตรงนะว่ามันรู้สึกดีจริงๆผมยังไม่เคยเจอแกตัวเป็นๆก็ตั้งตารอคอยเหมือนกันแต่แค่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเหมือนกันนะคนที่มีประสบการณ์มากมายและก็เป็นผู้จัดการทีมที่มีชื่อดังของสโมสรของเรารู้สึกดีจริงๆที่ได้ยินแบบนั้นเมื่อกาวหนุ่มรับปากว่าจะไม่หยุดพัฒนาฝีมือโดยมี2นายด่านระดับโลกอย่างจิโบกรูตัวและก็มานิเอล ชนอยเออร์เป็นแบบอย่างของเขาโดยผู้รักษาประตูที่ชอบก็คือติโบกรูตัวเพราะเขานั้นเป็นมาจากเบลเยียมอาราเมนได้กล่าวเพิ่มเติม ผมติดตามผลงานแกตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในทีมชาติตอนที่เรานั้นเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็คัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปผมคิดว่ามานูเอล ชนอยเออร์ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผมเช่นกันเพราะเขาเก่งรอบด้านใช้เท้าได้ดีและคอยช่วยเหลือแนวรับอยู่ข้างหลังในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยโดยแมนยูได้ลงสนามกันอีกครั้งสัปดาห์นี้นะฮะล่องไปกรุงลอนดอนพบกับทางด้านของคริสตัลพาเลซในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ผีของเรากันด้วยนะครับ ศึกนัดวันที่ 30 พฤศจิกายนนั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้คนไม่มีใจก็ไม่ต้องมาเมื่อแข้งจาเมกาค้านเรียกกินวูชติดทีมชาติเพราะเบื่อจะเรียกแล้วโดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งไอเซคไฮเดนนะฮะกับทางด้านของ อามารีเบลสองแข้งทีมชาติจาเมกาไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่นักที่สหพันธ์ฟุตบอลจาเมกาอยากจะเอาเมสันกรินวูชมาเล่นในรอบคัดเลือกหลังจากที่เมสันกรินวูชเคยปฏิเสธคำเชิญไปเองโดยไอแซคเคเดนกับพนักของอามารีเบล2ดาวเตะดีกรีทีมชาติจาเมกาคัดค้านการที่สหพันธ์ฟุตบอลจาเมกาหรือว่า JFF มีความคิดที่จะเรียกเมสันกรินวูชดาวยิงโอลิมปิกมาร์เซย์มาติดทีมชาติในช่วงลงเล่นฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกรอบที่ดวลกับทีมจากทวีปอื่นแม้ว่ากรินวูชจะเคยลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง1นัดแต่มันก็ต้องย้อนไปจนถึงปี 2020 และแม้ว่าพักหลังเนี่ยเขาจะยิงให้กับมาร์เซย์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำแต่ว่าทางสิงโตคำรามเองนั้นก็ไม่เคยเรียกตัวเขากลับไปติดทีมอีกเลยหลังจากเจ้าตัวนั้นเคยตกเป็นข่าวเช้าทำร้ายร่างกายคนรักของตนเองก่อนที่จะคืนดีกันในเวลาต่อมาในครั้งนี้โดยเรื่องที่เกิดขึ้นทำให้ตลอดช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวบอกว่ากรินบูชอาจจะเปลี่ยนไปเล่นให้กับจาเมกาในครั้งนี้เพิ่มเติมเพราะเขามีเชื้อสายของทีมชาตินั้นเช่นกันโดยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี 2024 อดีตลูกหม้อแมนยูเองก็เคยยื่นเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนสัญชาติในครั้งนี้มาแล้วในครั้งนั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ